สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ธุรกิจรูปแบบใหม่ เครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดในยุคนี้ที่มีชื่อว่า Metaverse Money นะคะ ยินดีต้อนรับสู่ธุรกิจยุคใหม่ในยุคของเว็บ 3.0 ซึ่งของเรานะคะ รันระบบอยู่ในบล็อกเชน Decentralized นะคะ ขยายธุรกิจได้ทั่วโลกสามารถที่จะสร้างรายได้แบบไร้ขีดจำกัด เราคือแพลตฟอร์มทางการเงินแบบไร้ศูนย์กลางที่รันระบบอยู่ในบล็อกเชน ใช้ chain Polygon Matic ซึ่งเป็นเครือข่ายอันดับต้นๆของโลก มีมูลค่าทางการตลาดมากกว่า 200,000 ล้านบาท มีความเสถียรมั่นคง ประมวลผลรวดเร็ว แต่มีค่าธรรมเนียมในการทำธุรกรรมที่ถูกมาก สร้างให้ทำงานแบบอัตโนมัติด้วยสัญญาอัจฉริยะ Smart Contract ลงทุนโดยใช้เหรียญคงมูลค่า Stablecoin เพื่อลดผลกระทบด้านราคาของเหรียญ ระบบจะจ่ายออก 100% ทันทีตามโครงสร้างของแผนการตลาดโปร่งใสตรวจสอบได้โดยสาธารณะ และเปิดโอกาสให้นักลงทุนสามารถที่จะมาสร้างรายได้กับเรา ขั้นตอนการสมัคร ขอเพียงท่านมีโทรศัพท์ 1 เครื่องพร้อมอินเทอร์เน็ตนะคะ แล้วก็สามารถที่จะสมัครโดยที่ท่านจะต้องดาวน์โหลดนะคะกระเป๋า MetaMask นะคะ ซึ่งเป็นกระเป๋าเก็บเงินที่ใช้กันมา 8 ปีทั่วโลกนะคะ แล้วก็มีความปลอดภัยสูงนะคะ แล้วก็เปลี่ยนเส้นทางของการเงินนะคะ ใช้ chain ของ Polygon Matic นะคะ เราใช้เหรียญ Matic เป็นค่าแก๊สหรือว่าค่าธรรมเนียมนะคะ แล้วเราก็ Import เหรียญ USDT ค่ะ ซึ่งเป็นเหรียญ Stablecoin ซึ่งเป็นที่ยอมรับของทั่วโลกนะคะ แล้วก็ 6 ค่ะ เรามีนะคะเลขที่สัญญาเหรียญของ Metaverse ค่ะ คือชื่อว่า MTC นะคะ MetaCoin นะคะ ซึ่งของเราได้จดทะเบียนถูกต้องนะคะ มีเลขที่สัญญาถูกต้อง ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่แผนรายได้ของ Metaverse ของเรานะคะ2x2 Matic Drop on Polygon Blockchain with Unilevel Market การเริ่มต้นธุรกิจของเรานะคะการลงทุนจะมีอยู่ 8 สล็อต เลข 8 หมายถึงว่าเลขแห่งความร่ำรวยไม่มีที่สิ้นสุดเลข 8 คือเลข Infinity ซึ่งได้ออกแบบได้อย่างลงตัวที่สุดนะคะ โดยเริ่มต้นจากสล็อตที่ 1 ค่ะ 10 USDT นะคะ ก็คือเป็นสล็อตแรกที่เราจะต้อง จ่ายค่าคอร์สหรือว่าค่าหน่วยกิตค่าเรียนรู้นะคะ 10 USDT คิดเป็นมูลค่าเงินบาทไทยเราก็ประมาณ 400 บาทนะคะ เพราะเราจะต้องใช้เหรียญมาติกด้วยนะคะ หลังจากที่เรียนนะคะ ให้รู้เส้นทางของการเงินค่ะ เราสามารถที่จะออกแบบชีวิตเรานะคะ ก้าวขึ้นไปสล็อตที่ 2 40 USDT และสล็อตที่ 3 100 USDT สล็อตที่ 4 150 USDT สล็อตที่ 5 300 USDT สล็อตที่ 6 500 USDT สล็อตที่ 7 1,000 USDT และสล็อตที่ 8 1,500 USDT แผนรายได้ของ Metaverse Money ระบบจ่าย ออก 100% นะคะ รายได้จะแบ่งออกทั้งหมด 4 ช่องทาง 1. ค่าแนะนำตรง 20% นะคะ แนะนำไร้ขีดจำกัดนะคะ 2. ชั้นที่ 1 รับ 10% 3. ชั้นที่ 2 รับ 50% 4. ยูนิเลเวล 20% 20 ชั้นลึก ไม่ต้องรักษายอดไม่มีวันหมดอายุ รับรายได้แบบไร้ขีดจำกัด นิยามของแผนรายได้ของ Metaverse Money นะคะ สั้นง่ายขยายสบายรวยจริงๆนะคะ ด้วยระบบเข้าร้อยจ่ายออกร้อยทันทีนะคะ เห็นผลลัพธ์ภายใน 3-5 วินาทีนะคะ ตั้งแต่สล็อตที่ 1 จนถึงสล็อตที่ 8 ค่ะ ด้วยระบบการคำนวณนะคะ เหมือนกันทั้งหมดนะคะ วันนี้เพียงแค่เราออกแบบนะคะว่าเราต้องการมีรายได้เท่าไหร่เท่านั้นนะคะ วันนี้จะขออนุญาตยกตัวอย่างนะคะ ที่เห็นผลลัพธ์แบบชัดเจนนะคะ ก็คือสล็อตที่ 3 ค่ะ ลงทุนที่ 100 USDT นะคะ ก็คือตัวเราค่ะนะคะ เราไปแนะนำ1นะคะ เราจะได้ค่าแนะนำ 20% นะคะ 1 คือชั้นที่ 1 ค่ะ เราจะได้รับอีก 10% ระบบจะจ่ายเข้ามาที่กระเป๋า MetaMask ทันทีนะคะ และเรานะคะไปแนะนำ2อีกค่ะ เราจะได้ค่าแนะนำ 20% นะคะ แล้วก็ค่าชั้นที่ 1 อีก 10% นะคะ ก็จ่ายเข้ามาที่กระเป๋า MetaMask นะคะ และเราเป็นคนขยันค่ะ ไปแนะนำ3นะคะ ได้รับค่าแนะนำ 20% นะคะ 3 เนี่ยค่ะ เป็น ID ที่ว้าวมากๆนะคะ เพราะว่าอยู่ชั้นที่ 2 นะคะ จะได้รับอีก 50% นะคะ รวมแล้วแนะนำ3ค่ะ ก็คือ 70% นะคะ เราไปแนะนำ4นะคะ ได้รับค่าแนะนำ 20% แล้วก็ค่าชั้นที่ 2 50% นะคะ ว้าวมากๆ และเราไปแนะนำ5ค่ะนะคะ เราได้ค่าแนะนำ 20% นะคะ ด้วยระบบของ Smart Contract ของ Metaverse ของเรานะคะ จะเก็บ 50% ของ ID ที่ 5 ค่ะ เพื่อที่จะมาลงทุนในรอบถัดไปนะคะ เมื่อเรา แนะนำ6นะคะ เราจะได้ค่าแนะนำ 20% และระบบค่ะ จะเก็บนะคะ ตั้งแต่ ID ที่ 5 และ 6 นะคะ นำมาลงทุนในรอบถัดไปให้เราใหม่ก็คือ Rerun นะคะ นี่คือระบบของ Metaverse ของเรามาดูผลรวมค่ะนะคะ เราจะได้ค่าแนะนำทั้งหมดนะคะ 120 USDT ค่าชั้นที่ 1 20 USDT ค่าชั้นที่ 2 200 USDT รวมนะคะ 340 คูณ 36 รับรายได้ทั้งหมดนะคะ 12,240 นี่คือนะคะเพียงแค่รอบแรกเท่านั้นนะคะ การแนะนำ การส่งต่อนะคะ ก็คือการสร้างวินัยให้คนนะคะ 1 แตก 6 ค่ะนะคะ ก็คือ 1 รหัส ID เนี่ยให้แนะนำ 6 ID ให้ได้นะคะ และเรามาดูตัวอย่างที่ อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือสล็อตที่ 7 ค่ะนะคะ เรานะคะแนะนำ 1 เหมือนเดิมค่ะนะคะ เราจะได้ค่าแนะนำ 20% ก็คือ 200 นะคะ USDT 1 คือชั้นที่ 1 ค่ะ ก็คือระบบจะจ่ายเข้าที่กระเป๋า MetaMask ทันทีนะคะ 300 USDT ค่ะ และเรานะคะไปแนะนำ2ค่ะ ก็คือได้รับค่าแนะนำอีก 20% แล้วก็รับค่าชั้นที่ 1 10% นะคะ เราไปแนะนำ3ค่ะ ซึ่งเป็น ID ที่ได้รับรายได้ที่ต้องบอกว่าว้าวมากๆนะคะ ก็คือได้ค่าแนะนำ 20% นะคะ 200 USDT ค่าชั้นที่ 2 นะคะ 50% นะคะ ก็คือ 500 USDT ระบบจ่ายแบบ Real Time นะคะ เห็น เข้ากระเป๋า MetaMask ของเราทันทีนะคะ เราไปแนะนำ4 เหมือนเดิมค่ะ เราจะได้ค่าแนะนำ 20% นะคะ ก็คือ 200 USDT ค่าชั้นที่ 2 นะคะ 50% ก็คือ 500 USDT ค่ะ และแนะนำ5 ได้รับค่าแนะนำนะคะ 20% นะคะ ระบบจะจ่ายค่าแนะนำให้เราเข้ากระเป๋า MetaMask และระบบนะคะจะเก็บหน่วยการลงทุน 50% เพื่อไปลงทุนให้เราใหม่นะคะ พอเราแนะนำ ID ที่ 6 นะคะ เราได้ค่าแนะนำ 20% นะคะ แล้วก็ระบบค่ะจะ รวมนะคะ ID ที่ 5 ที่ 6 100% นะคะนำไปนะคะลงทุนในรอบถัดไปโดยที่เราลงทุนครั้งเดียวนะคะ เราไม่ต้องลงทุนซ้ำอีกนะคะ รวมค่าแนะนำสล็อตที่ 7 ค่ะนะคะ ก็ได้รับค่าแนะนำทั้งหมด 1,200 USDT ค่าชั้นที่ 1 200 USDT ค่าชั้นที่ 2 2,000 USDT รวมทั้งหมด 3,400 USDT คูณ 36 นะคะ รับทั้งหมด 122,400 นะคะ นี่คือรายได้ซึ่งเราสามารถที่จะออกแบบ ได้สำหรับการลงทุนแผนรายได้ของ Metaverse ของเรา แผนรายได้ของ Metaverse Money ของเราจะมีทั้งหมด 8 สล็อตนะคะก็ ซึ่งสล็อตที่ 8 นะคะ ต้องบอกว่าเป็นสล็อตที่เราจะหยุดพักเหนื่อยกันจริงๆนะคะ 1,500 USDT นะคะ แล้วก็มีคำถามค่ะ ถ้าเราไม่ได้แนะนำนะคะ มีโอกาสที่จะได้รับรายได้ไหมนะคะ ใช้คำว่ามีโอกาสนะคะ ด้วยระบบของ Metaverse ของเรานะคะ ถ้าไม่ได้แนะนำเนี่ย จะมีโอกาสนะคะ ก็คือมีรายได้ช่องทางที่ 2 นะคะ ก็คือชั้นที่ 1 10% และรายได้ช่องทางที่ 3 นะคะ ก็คือ 50% นะคะ ใช้คำว่ามีเหรียญในทีมนะคะ จะมีทั้งหมดสีฟ้าแล้วก็สีเหลืองนะคะ ดูตัวอย่างค่ะนะคะ ยกตัวอย่างสล็อตที่ 3 นะคะ 100 USDT ค่ะนะคะ เหรียญ ถ้ามาวางนะคะ ลำดับที่ 1 นะคะ เราจะได้รับ 10% นะคะ 2 เหมือนกัน 10% นะคะ แล้วก็มาวางในตำแหน่งนะคะ ตั้งแต่ 3 4 5 6 ค่ะ เราก็จะได้รับนะคะ 50% นะคะ รวมแล้วนะคะสำหรับตัวอย่างนี้ก็คือชั้นที่ 1 เราจะได้ 20 USDT ค่ะ แล้วก็ชั้นที่ 2 200 USDT นี่คือความว้าวและมหัศจรรย์ของแผนรายได้ของ Metaverse ของเรานะคะ ซึ่งยังไม่ได้รวมแผนรายได้ Unilevel แผนรายได้ Unilevel ของ Metaverse Money ถือว่าเป็นแผนรายได้ที่สุดยอดนะคะ ว้าวจริงๆนะคะ 20% 20 ชั้นลึกนะคะ ด้วยสูตรสำเร็จของเราก็คือ 1 แตก 6 นะคะ ก็คือต้องให้ทุกคนนะคะสร้างวินัยให้ได้นะคะ ก็คือ 1 ID เราจะต้องมีการแนะนำขยายออกไป อย่างน้อยนะคะ ใช้คำว่าอย่างน้อย ID ละ 6 ID นะคะ แล้วก็จะเห็น Unilevel นะคะ รับทั้งหมดนะคะ ชั้นละ 1% ค่ะนะคะ ก็จะแตกขยายออกไปนะคะ รับรายได้ ก็คือแผนรายได้ของ Unilevel นะคะ ถ้าเราอยู่ในสล็อตที่ 1 ค่ะ เราจะได้รับ Unilevel 5 ชั้น นะคะ ถ้าสล็อตที่ 2 ค่ะ ก็คือ 40 USDT 10 ชั้น และสล็อตที่ 3 100 USDT ค่ะ 15 ชั้น และตั้งแต่สล็อตที่ 4 เป็นต้นไปจนถึงสล็อตที่ 8 นะคะ จะรับรายได้ทั้งหมด 20% 20 ชั้นลึก นี่คือความว้าวจริงๆของแผนรายได้ Metaverse ของเราสามารถเกษียณได้จริงๆค่ะ ระบบ รายได้ของ Metaverse ของเรานะคะ เป็นระบบที่มีความชัดเจนโปร่งใสตรวจสอบได้สามารถที่จะตรวจสอบได้ ทุก ID นะคะว่ามีรายได้เท่าไหร่นะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าสุดยอดมากๆนะคะ แล้วก็มีลิงก์สามารถตรวจสอบ และเรานะคะก็จะมีระบบตรวจสอบนะคะ ระบบของ Contact นะคะ ก็คือเข้าร้อย ออกร้อยนะคะ สามารถที่จะตรวจสอบเส้นทางของการเงินได้ทั้งหมดนะคะ ระบบโปรเจกต์ของ Metaverse เริ่มต้นจากที่ประเทศไทยของเราเป็นระบบสากลที่ขยายออกไปทั่วโลก เราใช้เงิน USDT นะคะ แล้วก็โอกาสทำเงินอยู่ในมือของคุณแล้วนะวันนี้ค่ะนะคะ เรานะคะ มาทำงาน เป็นหุ้นส่วนกับ Metaverse ของเรานะคะ เพราะว่าของเราให้เงินแบบตรงๆนะคะ ไม่มีอ้อมนะคะ แล้วก็ได้เงินแบบทันใจทันใช้ทันทีนะคะ แล้วก็ขอบคุณจักรวาลที่นำพาให้มาเจอกัน Metaverse เหมาะสมกับคนที่ต้องการเงินอยากได้เงิน นะคะ แล้วเรามาจับมือก้าวเดินไปด้วยกันสร้างเงินกับ Metaverse ค่ะ